ไต่ปลาไต่ปลาเป็นสัง
ก็มึงชอบขี่เหี้ยก็มึงท้ายซ้ำซ้ำเลยก็
มาสามคน คันแบ่งกันนี่มีประมาณเจ็ดแปดคนนี่ยำแบ่งปลามัน
ฝาพูดสามศูนย์ดำศูนย์หนึ่ง
ทีนี้เนาะกำลังประกอบเครื่อง
นี่พามาไต่ปลา นี่ไต่ปลาไต่ปู
มันคือกูจับผมไหมนาน
มาหลายคนอยู่จ่าดำเข้าไปก็มีในเชียวปูเขานี่นะเนี่ย
เออ
นี่แหละ
บูน่าบูน่าคนดำอ่ะที่บุกนาวอ่ะ
โอ้โห
ว้าผ่อนของมึงมาสดกุ้งเท่านี้นี่นี่นี่พ่อนตัวใหญ่เลยกุ้งนี่นี่นี่
เป็นปลารสอ่ะ เป็นยังนะฮะกูจับเอานี่ปลานิดน้อยอ่ะนะฮะกูจับเอาล่ะนี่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 
นี่
กูมันจะตายอะกูมัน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 กระดูกบ้าไปกูโซ่
ทุยบ่ตาย
ตายแล้วได้แล้วนะ
เก็บเก็บเอาแล้วนี่เนี่ยปู
เอาแน่
พิง
อือฮึ
ปูลงไปแล้ว
ตัวห้าว
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
อืม ปลา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเครื่องเลยไหมโอ้แล้วแม่ในถุงนี่นี่เครื่อง
ใส่ปูมั้ย
เข้าไปแล้วนี่เดี๋ยวนี่นี่
เอาอุ้มแฟตกินน้ำไม่ได้กล้าบาดี
ยังปลาบเถื่อมาแต่เบิ้งฮันไงกระดาษทรายบ่มีกี่ทูอยู่เนี่ยกระดาษทรายบ่มีนี่หว่า
เออกำลังประกอบ <coughs> อุปกรณ์
เดี๋ยวไทยทำนี่เดียวครับ
เจ้าหน้าที่ครับมันไทย โอ้บ้านี่มันลอยทำไมวะ
ไปแล้วคนหนึ่งยังคนหนึ่งกำลังประกอบองค์ประกอบ
ไปแล้วคนหนึงไปยังไปยัง
ไปอย่าง
ไปยังคนหนึง
ไปใส่นี่บ่บ่แห้งดี
อืม
อ่าเสือ
นี่
อืมอืมเก็บปากมันได้ฮัน
หลังจากดำมาได้ประมาณสองชั่วโมงนี่บ่ทันได้ถ่ายหาได้มาถ่ายเดี๋ยวนี้เด้อดำโอ้เมื่อยของเวลาน้ำเห็นนะว่า
กองไปเอากันตะกอง
อืมหนักดำ
นี่มันนี่ดำเด้ออืม
ใช่ใช่
ใจเย็นๆเด้อ
เฮ้ยอย่าชุบนะ
เบิ่ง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  จักโลประมาณจักโลเฮง
มันสองโลไป
สองโลจ้องเลยจ้อง
เหลือโอ้สามสี่โลทงบักใหญ่เนี่ย
นั่นเป็นโมงนึงมันสองโล
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลานิลตัวนี้ใหญ่
ก่อนนี้ก็ติมโมงจังก่อน
ก็ทายก็ทายเลย
มีอยู่สามโลปลายสี่โล
ปลานินขายไหม
โอ้ตัวนกใหญ่ตายกูใจกู
ของกูกันกูมาสองอันลักของบัวนี่นะ
ดำปลามา
กินนก
หนาวบด
นี่ลักของบัว
ตั้งไฟฟิงปีงปลานิลกิน
วงไปเอาไก่นึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ย่านกลางเลยนี่พี่มันมุดหลังไป
นั่งขีบปลาอยู่หั่น
เนี่ยคนรักคนรักพัก
อยู่เถียงนาเป็นคนล็อกการอะ
เอาบักดาวด้วยคนรักประกาศบักดาวด้วย
บัทึก
อืมอืมแล้วทำไมฮู้ที่ฟิล์มไฟกู
บัทึกเขต
ผักกาดสามหัวเลยนะเนี่ยมันรัก
งาน
ก็มันเพชรสีแตก
กูสเปซ
เอ๊ะ
เบิ่งปลาดูจันเดี๋ยวไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยพอของเขารู้มันเขาใส่มัน
ใส่มันหอมมา
โอ้ลายอยู่ลายอยู่
มีดไปทิ้งที่ไหนแล้วพอน
อืมอืมอืม
เออแค่นั้น
กูได้ปลาดุกสามตัวเลยตอนสุกไก่มาเมื่อกี้ตัวนึงเลี่ยนขึ้นลำก้นสู